อ๋อ ถอย ถอยเข้าไปนั่นแหละลูก เตรียมพื้นที่ใหม่ ถอยไป เดี๋ยวจั่งค่อยเสร็จสิ้นธุระ รถไถฟอร์ดสามคันอยู่ที่สระแก้ว แล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่อีกห้องนึงนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็งานหลาย ทางพุ้นก็เร่งอยากให้มันเสร็จสิ้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ทางโซนของรถไถฟอร์ด ตอนนี้ก็เก็บรถปิกอัพเอาไว้ซะก่อน เฮาสิได้ไปพุ้น ขอเวลาจักอาทิตย์หนึ่ง ก็คงสิเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สิได้งูโค้งต่าวกลับมาเร่งรถน้อยให้แฟนๆ พี่น้องได้ชมได้ใช้กันอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะครับเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทางทีมช่างเพิ่น ก็งานมันหลาย เฮาก็ต้องภาวะเอาแน่เร่งเอาแน่เนาะครับเนาะ ต้องเห็นใจทุกกรรมทุกฝ่าย เออ ออกไปทางพุ้นแล้วเนาะ มันก็ใกล้เป็นผลสำเร็จแล้ว เตรียมออกเดินทาง บ่แม่นแต่สิเฮ็ดรถไถน้อยนี่ ยางรถไถ <laughs> เตรียมเดินทางสู่จังหวัดสระแก้ว จังหวัดน้องใหม่ ทางแถวชายแดน มาชม 155 ดันฟาดฟาด ดันโดยที่บ่มีห่างเลยครับ นี่คือดันตัวเก่าแฮงดีเด้อพี่น้อง แฮงคัก ดันแบบสุดๆ ไปเลย มีประโยชน์ใช้ได้หลากหลายจริงๆ พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่ง ดันยามคืน ใช้งานยามคืนได้เรียบร้อย มีไฟครบสมบูรณ์แบบ จั่งใดจั่งหนึ่งก็บ่ต้องห่วงว่าสิเฮ็ดงานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไฟติดพร้อม เทียบเท่ากับรถราคาเงินล้านเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดสถานการณ์ใดเฮาก็เป็น ถือว่าใช้ได้ สุดยอดจริงๆ เอาคลิปนี้ก็คงสิบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปเศษคลิปเกินจากการทำงานของครั้งก่อนๆ ก็มีรถทางค่ายคันหนึ่งแล้วก็ รถแจ้สองคัน เมื่อวานเนี่ยก็สิได้ไปเมื่อเช้านี่ไปรับรถของทางพ่อถวิลเนาะครับชื่อเดียวกันกับทางถวิลเนี่ย ทาง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็เบิ่ง มานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งตัดสินใจเปรียบเทียบทุกค่ายใส่กันแล้วอะ เพิ่นก็ได้มอบหน้าที่ให้ทางค่ายถวิล ภูศรีเนาะครับเนาะ เอาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับเนาะจังไดก็ ยังเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เสมอด้วยดีเช่นเดียวกัน หากว่าแฟนๆพี่น้องเฮาก็ รถใหญ่รถนั่นก็มีนี่เป็นยางรถไถฟอร์ด ใหญ่เด้อครับเด้อเป็นยางรถไถใหญ่เฮา รถไถฟอร์ดรถไถฟอร์ด6610อยากได้ก็ราคาก็บ่สูงหักแฟนๆอยากได้ก็ ติดตามติดต่อแล้วก็โทรสอบถามกันมาได้บ่ถึง200,000เด้อพี่น้องเด้อเช็คให้เรียบร้อย ด้านหน้าผ่าน3เครื่องเรียบร้อยรถไถใหญ่เด้อราคาเป็นล้านแต่ขายบ่ถึง200,000พี่น้องก็คงสิ ได้เห็นว่ามีบ่แต่ว่ามีแท้แน่นอนอยู่ที่ ของ ค่ายเฮานี่แหละ มีจัดให้แฟนๆจะได้ เห็นกันแท้แน่นอนเนาะครับเนาะก็ เป็นรถไถฟอร์ดรถไถสีฟ้า รถไถในตำนาน การทำงานเนี่ยก็บ่ต้องห่วงเนาะครับเนาะ จังไดก็ฝากไว้กด ติดตาม แล้วก็มานำเอารถดีๆไปใช้เด้อครับเด้อเอาสวัสดีครับแฟนๆ FC